วันนี้ผมก็จะเอาเรื่องเล่าจากอินโดมาฝากนะครับเป็นเรื่องเล่าคนตายเนี่ย เคสเนี่ยก็เป็น วัยรุ่นหนุ่มเลย คนอาบน้ำมัยยัดอ่ะ ก็จะอาบน้ำมัยยัดเดี๋ยวนะ พอลงน้ำเนี่ยไปปรากฏว่าเป็นไง มัยยัดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำเลย เปลี่ยนเป็นสีดำเลยไอ้คนอาบน้ำมัยยัดก็เป็นไง ก็ค่อนข้างมือใหม่นะตกใจ ตกใจทำตัวไม่ถูก ก็ไปตามพ่อเขามา ไปเรียกพ่อเดินออกไปเรียกพ่อเขาเลยแบบมาดูหน่อยตกใจ ทำอะไรไม่ถูกนะ เรียกว่าอาจจะเป็นมือสมัครเล่นนะนะ ยังไม่ชำนาญ ปรากฏพ่อเขาเข้ามารู้ไหมพ่อเขาเห็นหน้าลูกตัวเองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำเนี่ยพ่อเขาพูดว่าอะไร พ่อเขาพูดว่า ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งเขาทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้า ไอ้คนอาบน้ำมัยยัดตกใจรอบที่สองแล้วนะรอบแรกว่าตกใจมัยยัดนะรอบสองตกใจพ่อเขา ว่าเฮ้ยมาสาปแช่งลูกตัวเองอย่างนี้ทำไมอ่ะนี่มันลูกตัวเอง ปรากฏเขาก็ถามพ่อของมัยยัดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดอะไรอ่ะ ทำไมต้องสาปแช่งลูกชายตัวเองขนาดนั้นน่ะ พ่อเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ ฉันน่ะรักมันนะ ฉันรักมัน แล้วฉันก็เตือนมันทุกวันเตือนมันเรื่องละหมาดทุกวันเลยพูดแล้วพูดอีกบอกให้ละหมาดบอกให้ละหมาดมันไม่ละหมาด คิดดูคนน่ะ เป็นกันเยอะไหม บอกให้ละหมาดก็ไม่ละหมาดวัยรุ่นก็เป็นกันเยอะ เรียกให้ละหมาดเป็นไงเล่นเกมก่อน เดี๋ยวก่อนเล่นเกมอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บไปแป๊บมาหมดเวลาไปแล้ว เป็นอย่างนี้กันเยอะ แล้วเป็นไง พอพ่อเขาดุบ่อยๆเนี่ยเป็นไง เขาก็ต่อต้านเขาก็ทำหงุดหงิดทำไม่ดีอ่ะ ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีอ่ะใส่พ่อแม่ เห็นไหมโดนกี่กระทงเนี่ย เรื่องละหมาดเรื่องนึงแล้วนะเรื่องใหญ่แล้วนะบาปใหญ่แล้วนะ สองก็คืออะไร ทำไม่ดีต่อพ่อแม่ พ่อแม่เตือนให้ละหมาดเป็นไงไม่พอใจหงุดหงิด พูดจาเป็นไงผงผาง แล้วเป็นไงเนี่ยอัลลอฮ์ให้ได้เห็นเลยนะมัยัดเนี่ยคนที่ไม่ละหมาดเนี่ยเป็นไงเปลี่ยนเป็นสีดำเลย แล้วไม่พอนะ ตอนจะฝัง น้องชายของมัยัดเนี่ยน้องชายอ่ะ ลงไปในหลุมด้วยเพื่อเป็นไงไปจัดการศพพี่ชายให้หันตะแคงไปกิบลัต หันตะแคงหันหน้าไปกิบลัตเนี่ย พอเป็นไงพอจับหันจับหันเป็นไงหน้ามันเปลี่ยนหน้ามันหันไปทางอื่นน้องชายเขาบอกเป็นไง จับหลายรอบหันหลายรอบแล้วนะสุดท้ายมันหันไปด้านอื่นอีกไม่รู้ทำไง สุดท้ายเขาก็ต้องฝังไปอย่างนั้นไม่กล้าบอกใครด้วยไอ้น้องชายน่ะไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง ก็เลยไปถามอุสตาดไปถามผู้รู้ ปรากฏผู้รู้บอกว่าไง คนที่เป็นไงมีชีวิตอยู่ไม่ละหมาดเนี่ยไม่หันหน้าไปทางกิบลัตเลยเนี่ย แล้วตอนตายเนี่ยคิดว่าอัลลอฮ์จะให้หันหน้าไปทางกิบลัตง่ายๆไหม เพราะตอนมีชีวิตอยู่ไม่หันเลยอ่ะ มันทำให้ผมนึกถึงอายะอัลกุรอานนะในสุเราะห์อัลมุดดัสซิรอ่ะ ในอายะที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ อัลลอฮ์บอกว่าไง มาซะลากะกุมฟีซะกอรอะไรทำให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นไง ต้องมาอยู่ในกองไฟที่เผาไหม้เนี่ย กอลูลัมนะกุมินัลมุศอลลีนพวกเขากล่าวว่าเป็นไง พวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ทำละหมาดพวกเราเนี่ยไม่เคยละหมาด พวกเราเนี่ยรู้ว่าต้องละหมาดนะแต่พวกเราไม่เคยละหมาดเลย เนี่ย ดังนั้นระวังไง ระวังไฟนรกไง แล้วก็การละหมาดมันไม่ใช่เรื่องยากนะบางคนบอกว่าอัลลอฮ์ไม่มีห้องละหมาด หาห้องละหมาดไม่ได้หามัสยิดไม่ได้ มันข้ออ้างนะ บางทีเราพกเสื่อละหมาดพกอะไรไปปูนิดหน่อยเนี่ย แล้วน้ำละหมาดเป็นไงน้ำละหมาดก็น้ำขวดอ่ะซื้อน้ำขวดสักขวดนึงก็อาบน้ำละหมาดได้แล้วใช้น้ำไม่เยอะหรอก ขวดนึงก็พอแล้วเป็นไงละหมาดตรงไหนก็ได้อัลลอฮ์บอก ใครต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ย ซื้อเสื่อละหมาดพกพาก็ได้เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะเล็กๆพกพาใส่กระโปรงกระเป๋าเนี่ยสบายๆไปปูที่ไหนก็ได้นะ ผมแนะนำนะมีสักผืนหนึ่งติดรถก็ได้ติดกระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ ใครยังไม่มีนะก็สั่งซื้อได้ในตะกร้านะผมจะปักหมุดไว้ให้นะ ก็หวังว่าพวกเราจะทำให้การละหมาดเป็นเรื่องง่ายนะ หวังว่าพวกเราจะได้รับข้อคิดข้อเตือนใจดีๆสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์